ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Technical Focus นะครับ ประจำวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ มีผมกมลเดช ชูจิตต์นะครับ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ ปัจจัยทางด้านเทคนิค บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ ก็ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ ก็ set Index เมื่อวานนี้นะปิด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองห้า จุด บวกมา สามจุดเก้าห้า จุด หรือว่าบวกมา ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปริมาณการซื้อขาย ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ก็ ต้องบอกว่า เมื่อวานเนี่ยตอนเช้าเนี่ย ช่วงเช้าของการเทรดเนี่ยก็ เรียกว่าเปิดลงมานะครับที่แนวรับนะครับ แล้วก็ ไหลลงมาจากแนวรับที่วางไว้เล็กน้อยนะครับมาที่ หนึ่งสี่สามศูนย์ จากนั้นเริ่มที่จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาครับ ฟื้นตัวขึ้นมาปิดในลักษณะที่ คล้ายกับเป็นตัว piercing line นะครับ ก็เมื่อวานปิดประมาณครึ่งหนึ่งของแท่ง ที่ลงมาก่อนหน้านะครับ ก็ เป็นลักษณะของการเกิด technical rebound จาก แนวรับหลักนะครับที่ได้วางเอาไว้นะครับ ก็เมื่อวานความจริงแล้วถ้าจะปิดให้ดีคือปิดสักเต็มแท่งครับ ปิดเต็มแท่งก็จะสวยกว่านี้นะครับ แต่นี้ก็ปิดประมาณครึ่งหนึ่งของ แท่งก่อนหน้า ก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่เป็น เรื่องของการฟื้นตัวนะครับ ก็ ยังมองว่า ยังมีโอกาสที่ set Index นั้น ยังมีโอกาสที่จะเดินหน้าฟื้นตัวต่อ เนื่องจากว่าภาวะ oversold ด้วย แล้วก็ การที่มันเล่นค่อนข้างห่างเส้นค่าเฉลี่ยค่อนข้าง ลงมาลึกนะครับ โอกาสที่จะเกิดลักษณะของ mean reversion เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะยังมองว่าการเด้งตัวขึ้นไปยังเป็นลักษณะของการเกิด technical rebound มากกว่าที่จะกลับไปเป็นขาขึ้นนะครับ ก็มองว่า คนที่ได้แบ่ง ขายไปตามแนวต้านก็ ถ้าอยากจะซื้อกลับก็เน้นทยอยซื้อเมื่ออ่อนตัวดีกว่านะครับ แนวต้านขยับ ขึ้นมาที่ หนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งสี่หกห้า แล้วก็แนวรับนะครับก็จะขยับขึ้นมาเช่นกันนะครับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หนึ่งสี่สามศูนย์ ก็ยังเป็นกรอบ การเคลื่อนไหวที่คาดว่า set Index คงจะ มีลักษณะของการผันผวนขึ้นลงในกรอบนี้นะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะเล่น ให้น้ำหนักฟื้นตัวต่อขึ้นไปตามแนวต้าน แต่ยังให้น้ำหนักไม่ผ่านบริเวณแนวต้านที่วางไว้นั่นเองนะครับ ก็ เพราะว่าภาพ ใหญ่ๆ ภาพในระดับสัปดาห์นั้นยังคงเป็น sideway down ลงมาอยู่นั่นเอง ตัวของ set ห้าสิบ นะครับ set ห้าสิบ ก็ ฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะครับ ในลักษณะที่ จะบอกว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่า counter attack นะครับคือขึ้นไปหรือว่า in next นั่นเองก็คือไอ on next นั่นเองนะก็คือขึ้นไปไม่ ไปถึงประมาณราคาปิดของ แท่งก่อนหน้า ก็เป็นลักษณะฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า set ห้าสิบนั้นอาจจะมีแรงขายที่กดดันมากกว่านะครับตัวของแนวต้านนะครับยังมองว่าการฟื้นตัวขึ้นไปยังไม่ผ่านที่บริเวณ แปดเก้าสาม แปดเก้าหก แนวรับก็ขยับขึ้นมา แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดสอง ก็เป็นลักษณะของการเกิด technical rebound หลังจากลงมาค่อนข้างลึกทีเดียวนะครับ ไปดูตาราง indicators กันก่อนนะครับตัวของ set Index เมื่อวานปิด หนึ่งสี่ห้าหนึ่งจุดสองห้า นะครับก็ อี เอ็ม เอ สิบ วันตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่แปดศูนย์ จะเห็นว่าตัว set Index กับตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยห่างกันเกือบ สามสิบ จุดเลยทีเดียวนะครับก็ พอมันห่างกันมามากๆแบบนี้โอกาสที่จะเกิดมี reversion ก็มีนะครับตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน หนึ่งห้าหนึ่งเก้า นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน หนึ่งห้าห้าเจ็ด นะครับก็จะเห็นว่า ตัวเส้นค่าเฉลี่ยค่อยๆถอยหรือว่าย้อยลงมานั่นเองนะครับก็ ตัวเลขเหล่านี้ก็จะเป็น ตัวที่ กดหรือว่าเป็นแนวต้านของ set Index ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัว วี แวป เมื่อวาน หนึ่งสี่สี่ห้า นะครับก็ เป็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับของ set Index นะครับที่ปิดเหนือระดับค่าเฉลี่ยของผู้เล่นได้นะครับ ปิดที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง นะครับแต่ว่า วี แวป อยู่ที่ หนึ่งสี่สี่ห้า ตรงนี้ก็เป็น โมเมนตัมเชิงบวกในระยะสั้นนะครับตัวของ อาร์ เอส ไอ ยังคงเป็นลักษณะของการเกิด Oversold อยู่นะครับที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Stochastic นะครับเริ่มที่ แต่ยังอยู่ใน Oversold อยู่นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ K เริ่มตัดเปอร์เซ็นต์ D ขึ้นมาแต่ว่ายังไม่พ้นระดับที่มีนัยสำคัญนะครับก็คือระดับที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ โดยรวมแล้วยังเป็น Oversold อยู่นะครับตัวของปริมาณการซื้อขายนะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไปเทียบสัปดาห์ก่อนหน้าก็ ยังคงเร่งตัวขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ เรียกว่าการซื้อขายปริมาณการซื้อขายก็ ยังเป็นบวกเป็นลบค่ากันอยู่นะครับตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงติดลบนะครับลบไป ยี่สิบเอ็ด จุดนะครับ ถือว่าเป็น bearish กับ set Index นั่นเองนะครับก็ เครื่องมือนะครับจากที่เป็น bearish มาตลอด เก้า เครื่องมือก็เริ่มมาเป็นบวกบ้างนะครับก็เป็น bullish สามนะครับ bearish หก เครื่องมือนะครับก็ overall ยังยังเป็นลบอยู่แต่ว่าเริ่มที่จะมี momentum เชิงบวกเล็กๆขึ้นมานะครับตัวของ set ห้าสิบ เองก็ ปิดที่ แปดแปดหก นะ อี เอ็ม เอ สิบ วันอยู่ที่ เก้าศูนย์หก อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน เก้าสามสอง อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน เก้าสี่แปด ก็เช่นเดียวกันนะครับ อี เอ็ม เอ สิบ วันยังคงเป็นการนำเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันและ สองร้อย วันอยู่ ตามลำดับลงมา ตัว วี แวป แปดแปดสาม นะครับก็เมื่อวานก็ set ห้าสิบ ก็ปิดเหนือระดับ วี แวป ได้ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีในระยะสั้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคง oversold มากๆนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Stochastic ก็เปอร์เซ็นต์ K เริ่มขึ้นมาเหนือเปอร์เซ็นต์ D แต่ว่ายังอยู่ใน oversold อยู่นะครับปริมาณการซื้อขายปรับเพิ่มขึ้นมามากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วก็ตัวของ volume มีการเร่งตัวขึ้นจากสัปดาห์ก่อนหน้าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับลบ สิบสี่ จุดนะครับยังเป็น bearish กับตัว set ห้าสิบ อยู่นะครับก็เป็น bullish สี่ แล้วก็ bearish ห้า เครื่องมือนะครับ ก็ถือว่าจากที่เป็นลบมาตลอดก็เริ่มมีสัญญาณบวกเล็กๆขึ้นมานะครับก็เป็นการคาดหวังการฟื้นตัวต่อนะครับแต่ว่า ด้วยเทรนด์หลักนั้นยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้ก็เป็นจังหวะของการ technical rebound แล้วก็มองว่า ยังไม่ผ่านแนวต้านที่วางไว้นั่นเอง ก็เป็นที่มาคาดการณ์แนวโน้มวันนี้นะครับแท่งเทียนพอฟื้นตัวกลับในลักษณะที่เป็น pacing นะครับถึงแม้จะไม่ได้ปิดเต็มแท่งแต่ก็ ยังคาดหวังการฟื้นตัวอยู่นะครับถึงแม้ ตัวของ indicator ต่างๆหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยนั้นยังเป็นลบอยู่นะครับแต่ว่าด้วยภาวะ oversold จริงๆนะก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวได้เหมือนกันนะครับ ตัวของแนวต้านนะครับวางไว้ หนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งสี่หกห้า นะครับแนวรับขยับขึ้นมา หนึ่งสี่สี่ศูนย์ หนึ่งสี่สามศูนย์ set ห้าสิบ ก็ในทำนองเดียวกันกับ Set Index นะครับก็ มองฟื้นตัวแต่ไม่ผ่านแนวต้าน แปดเก้าสาม แปดเก้าหก แล้วก็แนวรับขยับขึ้นมาที่ แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดสอง นั่นเองนะครับก็ ใครหรือว่านักลงทุนที่เป็นนักเก็งกำไรระยะสั้นครับที่ได้แบ่งขายไปตามแนวต้านเมื่อวานนี้นะครับก็ขึ้นมา ใกล้กับแนวต้านมากๆนะครับก็ ที่วางไว้ หนึ่งสี่ห้าห้า นะครับก็ จะซื้อกลับก็เป็นการทยอยซื้อกลับตามแนวรับมากกว่านะครับก่อนที่จะไปไล่ราคา นี่ก็เป็นกลยุทธ์สำหรับวันนี้แล้วก็หุ้นนะครับที่คาดว่ายังพอจะมีสภาพคล่องและส่วนต่างเข้ามาหมุนเวียนอยู่นะครับก็ บี บี แอล นะครับ KTB KBank เอส ซี บี ที ที บี นะครับก็เป็นกลุ่มแบงก์นั่นเองนะครับตัว ฮาน่า เค ซี อี เอส เอ็ม ที นะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซี อาร์ ซี ซี พี ออล ที่ลงมาลึกก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ แซปเป้ ICHI นั่นเองนะครับก็ คาดว่าน่าจะเป็นหุ้นที่มี เม็ดเงินให้ความสนใจแล้วก็ มีการ rotate กลับมานะครับ ตัวของ sector นะครับที่เป็น sector ในโฟกัสนะก็ กลุ่มประกันนั่นเองนะกลุ่มประกันก็ถือว่ามีโมเมนตัมเชิงบวกที่ดีมา ค่อนข้างแข็งแรงกว่า ตัว Set Index หรือว่า set ห้าสิบ เองนะก็เป็นการเล่น เด่นในรายตัวนะครับแล้วก็ในทำให้ overall ของกลุ่มนั้นเริ่ม pick up ขึ้นมานะครับตัวของสัญญาณเทคนิคนั้นเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็การเล่นก็เป็นการ trading buy ในกรอบ เพราะว่าก็ฟื้นตัวมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะก็เป็นการ trading buy ตามกรอบที่กำหนดนั่นเองติดตามรายละเอียดใน paper ได้นะครับ Stock in Trend วันนี้ KTB ICHI MEGA THCOM Trading buy จะเป็น พี ที ที จี ซี นะครับ อาร์ บี เอฟ จี เอฟ ซี แล้วก็ เอ เอ ไอ นั่นเองนะไปดูตาราง Trading buy กันก่อนนะครับ ตาราง Trading buy เองก็ตัวแรก พี ที จี ซี นะปิด สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ก็เป็นการเล่นกับ oversold นั่นเองนะครับลงมาค่อนข้างลึกเลยนะครับก็เป้าหมายระยะสั้น สามสิบสี่จุดห้า สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับต่ำกว่า สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ก็ต้องพิจารณา stop loss ด้วยนะครับ อาร์ บี เอฟ นะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ นะก็ กลุ่มอาหารนะครับก็ มีโอกาสเล่นขึ้นไป test สั้นๆบริเวณ สิบเอ็ดจุดเก้า ถึง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับต่ำกว่า สิบจุดเก้า ก็ต้องพิจารณาตัดขาดทุนด้วย จี เอฟ ซี นะครับปิดที่ เก้าจุดห้าห้า ก็โอกาสเล่นขึ้นไป test บริเวณ เก้าจุดแปดห้า สิบจุดสอง ก็มีนะครับต่ำกว่า เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เป็นการพิจารณา stop loss เอ ไอ ก็พยายามที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ปิดที่ สามจุดแปดหก นะครับ แล้วก็มีโอกาสขึ้นไป test ที่บริเวณ สามจุดเก้าหก สี่บาทสองตังค์นั่นเองนะครับต่ำกว่า สามจุดเจ็ดหก ก็ต้องพิจารณา stop loss ด้วยสำหรับ trading buy ตัวของ Stock in Trend วันนี้นะครับ KTB นะครับก็ไปดูชาร์ตจะเห็นว่า KTB เองก็ เริ่มที่จะเล่นเบรกกรอบตัว flag ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับก็แท่งเทียนก็เป็น Open White Line หรือจะเป็น Long White ก็ได้นะครับก็เป็นแท่ง ที่ขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เป็นการปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ วันได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเล่นขึ้นไป test บริเวณแนวต้านด้านบนนะเป้าหมายก็ สิบเก้าจุดหก ก็ ยี่สิบ บาทนะครับแนวรับ สิบแปดจุดเจ็ด สิบแปดจุดห้า นั่นเองนะครับก็เป็น ตัวแนวรับนะครับต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันก็เป็นการพิจารณา stop loss ครับสำหรับ KTB ตัวของ ICHI นะครับ ICHI เองก็ เรียกได้ว่ายังรักษากรอบ up trend เอาไว้ได้อยู่นะครับก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ ปิดที่ สิบหกจุดหก นะครับเป็นการฟื้นตัวกลับขึ้นมายืนที่บริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ วันนะครับแล้วก็เป้าหมายนะครับก็ สิบเจ็ดจุดสอง สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเอง แนวรับ สิบหกจุดหนึ่ง สิบห้าจุดเจ็ด ครับตรงแรงการซื้อขายนั้นค่อนข้างที่จะ ขยับขึ้นมาต่อเนื่องนะครับต่ำกว่า สิบห้าจุดเจ็ด ก็ต้อง stop loss ด้วยครับ ตัวของ MEGA นะ MEGA เองก็เมื่อวานเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับแท่งเทียนเป็นการฟื้นตัวกลับจากแนวรับของกรอบ uptrend นะครับเป็น bullish engulfing ขึ้นมานะครับตัวของแนวต้านก็คือเป้าหมายด้านเป้าหมายก็คือแนวต้านด้านบนนะครับที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองแนวรับก็ สี่สิบสี่ สี่สิบสามจุดสองห้า ก็ เป็นหุ้นที่ ทรงสวยนะครับ แล้วก็เป็นการเล่นอยู่ในกรอบ up trend นะครับ ต่ำกว่า สี่สิบสามจุดสองห้า ก็ stop loss ด้วยนะครับ ตัว THCOM THCOM เองก็ฟื้นจากบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ ขึ้นมาในลักษณะที่เป็น hammer นะครับ ก็ ก็มีโอกาสที่จะเล่นเกิด technical rebound ขึ้นต่อนะครับ ปริมาณการซื้อขายเร่งตัวขึ้นมานะ เป้าหมาย สิบสี่จุดสี่ สิบห้า บาทนะครับ แนวรับ สิบสามจุดห้า สิบสาม บาทนั่นเองครับ ต่ำกว่า สิบสาม ก็ต้องพิจารณา stop loss ด้วยสำหรับตัว THCOM นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ Technical Focus ในวันนี้นะครับ เชิญพบกับรายการถัดไปได้เลยครับ วันนี้สวัสดีครับ